ครับทุกคนในนี้เลยนะครับ ทุกคนเห็นไหมเงินนะครับผมไม่จำกัดเลยทุกคนอย่างเยอะเลยนะครับผม เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้จะมาแจกเกมโปร Car Parking นะครับผมซึ่งมันเป็นอัปเดตใหม่เลยนะครับผมเวอร์ชันล่าสุดนะทุกคนโอเคนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตรง car ดีกว่าเดี๋ยวทุกคนกดมาตรงนี้เลยนะ นี่ครับปุ๊บแล้วเราเลือกได้เลยนะครับผมว่าเราจะซื้อกันไหนนะทุกคน นี่นะครับผม ซื้อได้ทั้งหมดเลยนะทุกคน ในนี้แหละนะส่วนรถที่ผมแต่งนะครับผมก็จะเป็นรถ Isuzu นั่นเองนะครับผม Isuzu D-Max นะคันนี้เลยนะครับผมโอเคใครจะแต่งตามก็สามารถแต่งตามได้นะครับผมก็ไปหาใน YouTube นะไม่ได้มาสอนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันใน map ดีกว่านะครับผมเครื่องก็สามารถอัพได้หมดเลยนะทุกคนไม่ว่าจะอัพอะไรนะครับผมเงินเราไม่จำกัดนะทุกคนโอเคไปเราไปเจอใน map นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นออนไลน์ด้วยนะทุกคน ออนไลน์เกมมาตรงเซิร์ฟแรกเลยทุกคนอ่ะกดไปเลยนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะครับโหผมอยู่เนี่ย นอกชายแดนเลยทุกคน <laughs> โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอยากให้ผมแจกอะไรก็สามารถ แสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับผมก็จะมาทยอยตอบให้นะครับทุกคนโอเคเนาะ โอเคไปแล้วก่อนละกันนะครับผมแล้วเจอคลิปหน้านะ ลิงก์ตัวเกมผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม ไปแล้วนะครับทุกคนบาย